สกุ้มชาวซานองฮาลองชิลเมื่อวานวันศุกร์วันนี้วันเสาร์เหนื่อยจากการทำงานก็ยังรู้สึกมึนๆอยู่ก็หาอะไรร้อนๆกินนิดนึงก็เลยพามากินโจ๊กร้านลับนิดนึง
ไม่รับอะร้านเนี้ย
ไม่รับไง
<laughs> คนอย่างแยะ
ไม่รับคนอื่นไงรับสำหรับคนอื่นเอาโจ๊กหนึ่งจับหนึ่งจ้ะ
อ๋อรับคนอื่น
ใส่จ้ะเต็ม steam เลยจ้ะโจ๊กร้านเนี่ยแม่งกินแล้วรู้สึกว่าโล่งอ่ะ
เออ
เนี่ยนะ
ใส่เหมือนประชดอะ
บางข้างๆเขาบอกว่าไม่ต้องเต็มก็เต็มถ้วยอยู่แล้วเดี๋ยวลองดูเป็นแบบไหน
ถ้วยเอาเลยเนี่ย
นู่นนู่นนู่นเฮดนู่นเขาโชว์ถ้วยนู่นเนี่ยดูดิเขาอยากคุยด้วยกินโจ๊กไงให้เหมือนข้าวหมกเดี๋ยวลองดู ใส่กุ้มครับ
สลาม
เป็นไงมั่งรู้สึกพอกินโจ๊กร้านนี้ไป
เยอะแล้วก็อร่อย
ดูตาบางแดงๆเหมือนจุกอะไรหรือเปล่า รู้สึกผวายังไงไม่รู้ขนาดยังไม่ได้กินเลยแล้วก็บางขายโรตีโอ่งนี้นะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวตามไป
ได้
จะโอเคครับผมบางอะไรครับเนี่ย
บางหวาน
บางวาดเดี๋ยวตามไปเลยครับผมเดินดีๆนะบางระวังไปอ้วกกลางทางนะ ไอเฮดมึงสั่งอะไรนะ
จับอันนี้ปกตินะไม่ได้รู้ว่าถ่ายแล้วมีก็คือปกติอย่างนี้เลยนะ
อ่ะ ปกติเลยเหรอไหนเอามาดูใกล้ๆหน่อยสิ อันนี้ก๋วยจั๊บนะก๋วยจั๊บก็25 บาทจั๊บก็25โจ๊กก็25บางเฮดแม่งโคตรถูกใจเลยพอเช้ามาตื่นมามันก็กินข้าวเลยผมกลับมากินอะไรเบาๆนะยังเหมือนเดิมไม่ว่าเศรษฐกิจจะเปลี่ยนไปแค่ไหนนายกจะเป็นใครโจ๊กก็ยังเป็นเหมือนเดิมโจ๊กจับกัง คือรสชาติดีด้วยนะเนี่ยเฮดไม่น่าเกลียดเลยแล้วไข่ก็ยังเป็นอองเซนอยู่เนี่ยไม่หมดจะว่ากูไหมวะ ไก่ครึ่งโลเมื่อกี้แล้วผมดูโต๊ะข้างๆเหมือนจะหมดไม่หมดจะหมดไม่หมดตาแดงแป๊ดเลยช่วงจะก้นถ้วยเหมือนเขาฝืนอ่ะ ถ่ายบางข้างๆมากี่โมงนี่ประมาณสัก7:10นะบางเขาบอกเขามา6:30เนี่ยพยายามตะล่อมให้หมดดิ
ยังไม่หมด
แต่ราคาประมาณนี้เฮ้ยรสชาติดีเลยหอมกระเทียมเจียว อันนี้ก๋วยจั๊บชิมได้ปะเนี่ยของมึงอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวใช้ช้อนกลางแล้วกันไม่ต้องใช้นี่แหละ ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยไม่เป็นไร
ได้ได้
ถ้าผมใช้ช้อนบางเฮ็ดแล้วกันโหดูเส้นดิเส้นครึ่งโลมั้งไงไก่ก็มาเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยนะข้อเดี๋ยวชิมหน่อยชิมหน่อยว่ารสชาติเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมนี่แสดงว่าเคยมากินบ่อยไง
ไม่เคยครั้งเดียวบางเฮ็ดแหละบอกผมว่าเฮ้ยไปดิร้านเนี่ยอิ่มเลยไม่คิดว่าจะอิ่มขนาดนี้โจคุยแบบนี้หน่อยดีกว่าว่าเฮ้ยปลูกข้าวเองเปล่าหรือว่าเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรเองเปล่าวะเดี๋ยวเรามาถามนี่เขาเลยดีกว่าว่าเฮ้ยนี่เขาแบบว่า โมโหอะไรหรือหมั่นไส้ใครหรือเปล่าว่าได้ทำขนาดนี้ทำไมถึงได้ให้ปริมาณถึงได้แบบ
หมอเศรษฐีสกุลดีแฟ
เดี๋ยว
เศรษฐี
อ๋อหมอทำไปด้วยครับทำไปด้วยครับเดี๋ยวเขาว่าผมต้องบอกว่าตรง
กินด้วยทำบุญด้วย
นี้เขาเนี่ยเขาเป็นลูกสะใภ้ของหมอเศรษฐีนะหมอเศรษฐีสกุลดีผมเคยอ่านประวัติของเขานะถ้าอยู่ก็น่าจะเป็นร้อยแล้วแหละเขาเคยจัดฮัทน่าจะไปทำฮัทคนแรกแล้วก็ไปทำฮัทนะเยอะมากไปทางเรือตั้งแต่เรือไฮยิงอ่ะที่ไปกัน6 เดือนใช่ไหมนี้
ใช่ใช่ใช่
แล้วเขาก็แบบเขา
เขาก็ให้คือจะมีสถานที่หน้าบ้านเขาก็อยากให้ลูกหลานในบ้านเนี่ยมีอาชีพหน้าบ้าน
อ๋อแล้วก็อยากจะให้อิ่มกันด้วยนะ
ให้อิ่มใช่
เหมือนเชิงทำบุญไปด้วยนะ
ให้ทำอ่ะเขาบอกว่าริสกีจะมาเองขอให้ทำขอให้ทำ
นี่ขอให้ทำเดอะดิสกีมาเองก็คืออยากให้เป็นสะพานช่วยเหลือพี่น้องมุสลิมด้วยกัน
เมื่อก่อนจะขายข้าวก่อนนะเริ่มจากขายข้าวก่อนจะเป็นโจ๊ก
คือ ครับ
ขายข้าวก็คือขายมาแล้วก็จนไม่ไหวผัดแล้วคนเดียวก็เลยมาเปลี่ยนเป็นเช้าก็เป็นขายโขายโจ๊กก็เยอะเหมือนเดิมข้าวเยอะก็โจ๊กก็เยอะเหมือนเดิม
อ๋อ โอ้โอเคใจดีโอ้ใจดีจริง
หมาก็ใจดี
เขาใจดีตัวเขาเองแหละใจดีทั้งคู่เลยทั้งผัวทั้งเมีย
เนี่ย อ่ะใจดีกันหมดทั้งซอยเลยแล้วกัน
แฟนนี่คือลูกแต่เนี่ยเป็นสะใภ้
จ้ะอ๋อ
ก็เลย
จ้ะ
เหมือนปลูกฝังกันไว้
ใจดีทั้งตระกูลเลยครับผมแล้วข้าววันหนึ่งกิโลเนี่ยข้าวหนึ่งโอ้โหเป็นหม้อสุเหร่าเลยนะเนี่ย
อันนี้คือ
เนี่ยยุบลงมาแล้วนะ
ไม่อันนี้เป็นของหม้อครึ่งแต่นี่อ่ะถ่ายออกมาคือหม้อใหญ่ไม่ไหวล้าง ก็ประมาณที่สูงสุด11
อ๋อ
โล
โอ้โห
สูงสุดของเสาร์อาทิตย์นะคะที่นี่เคยทำ 11 โล
11 โลก็เกือบถัง
ถุงสมัยก่อนนะมัน 7x9 ตอนนี้ลดมาเป็น
7 9 โล
6x9 หน่อย
แต่ก่อนมัน7คูณ9เขาก็ใส่เต็มล้นนั่นแหละก็ผูกหนังปกติแต่พอ6คูณ9เนี่ยเหมือนกับว่าเขาปิ่มเลยปิ่มขอบถุงเลยหนังยางอาจจะมาอยู่ขอบดังนั้นใครที่ซื้อไปเนี่ยต้องระวังตอนแกะด้วยนะเพราะแกะปุ๊บมันจะทะลักเหมือนลาวาภูเขาไฟออกมาเลยอะนึกออกว่าบู <laughs> เจาะแล้วมันบูออกมาบางชื่ออะไรครับ
ยูซบ
มากินทุกวันไหม
ก็มาบ่อยครับ
อ๋อนี่ special แล้วนี่เป็นก๋วยจั๊บเส้น
เส้น FF
FF นี่แสดงว่าบางเป็น member ที่นี่มาเป็นปีแล้วนะ
กินนานแล้วครับ
ถ้า member มีพิเศษจ่ายพิเศษอะไรเงี้ยแล้วบางรู้สึกประทับใจไหมอิ่มนะ
สุดยอดร้านนี้
สุดยอดนะก็กินทีนึงก็วิ่งได้ทั้งวันทำงานได้ทั้งวัน
ครับโอ้โหเรียกว่าจะกินข้าวอีกทีก็บ่ายสอง
เนี่ย <laughs> ก็บางซบก็บอกว่ามึงชวนกูคุยมั่งก็ได้กูจะได้ย่อยทัน <laughs> พอกินหมดก็เข้างานสายนะ <laughs> ดังนั้นซื้อไปกินที่ทำงานแบบขอบคุณมากครับบางไม่รบกวนครับเหมือนเป็นกุศโลบายนะว่ากินโจ๊กแล้วเนี่ยต้องเดินไปเดินมาเพราะว่ามันต้องย่อยด้วยไงประมาณนี้แหละโจ๊กฟารีดานะฝากไว้ด้วยอยู่ตรงซอยสกุลดีเขาเรียกว่าโจ๊กสองโลกนะทำเพื่อที่ทำบุญด้วยกำไรนิดๆหน่อยๆนะเพราะว่ามีเงินเดือนประจำแล้วนี่บางเนี่ยดูเขาขึงขังนะคนผ่านไปผ่านมาตอนเข้าน่ะปากซี่เหมือนหิวอ่ะพอออกไปในตาแดงแป๊ดเหมือนจุกอ่ะ โอเคแล้วเจอกันซานองฮาลองชิลฝากไว้ด้วยโจ๊กฟารีดาครับ